สาธุ บ่ว่าลูกสิเฮ็ดหยังผิด หรือว่าสิด้วยตั้งใจหรือบ่ตั้งใจ หรือว่าโดย เขาเอิ้นว่าหยัง
บ่ฮู้นำดอก
จิกรรมหรือว่าโนกรรมอิหยังนั่นแหละ ลูกก็บ่ได้ตั้งใจที่สิเฮ็ด เพราะว่าคือว่าแหละ คือเห็นนั่นแหละ ลูกเป็นคนกินเหล้า
มักเว้า
แต่ว่าถ้ากินเหล้าถ้าเมาแหน่ก็สิเว้าดู อาจสิเว้าปากลวงไปโดยที่ลูกบ่ฮู้ว่าลูกสิเว้าหยังไป มันก็มีบางครั้งที่เว้าผิดหรือพลาดพลั้งเผลอไป โดยที่ลูกบ่ได้เจตนา บางครั้งคนเฮาก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิผิดสิถูก บ่ได้โทษให้เหล้าดอก แต่ว่าโทษให้ตัวเองนี่แหละ ตอนที่ตัวผมเองเว้าเนี่ย ผมบ่ได้คิดก่อน ก่อนสิเว้า แต่ว่าเว้าไปแล้วจั่งคิดนะครับ หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ และก็ของทุกปี ขอให้พ่อให้แม่ได้มีโอกาสได้เตือน ได้ตั้งสติลูกชายคนนี้ ให้มันเป็นคนดีแหน่ อย่าสิให้มันเป็นขี้เหล้าแหน่ มันก็อาจเป็นขี้เหล้าแหน่ บางครั้งในช่วงที่มันกินเหล้านะครับ หรือว่าบ่ฮู้ว่าลูกเฮ็ดหยังผิดไป ก็ลูกกราบขออนุโมทนากับพ่อกับแม่ ตั้งแต่มื้อนี้ไปครับ บ่ได้คิดว่า บ่คิดว่าลูกเคยคิดไปทางอื่น แต่ว่าลูกอาจสิพลั้งปากด้วยคำบอกของตัวเอง บ่แม่น บ่ได้ตั้งใจเว้า มันอาจสิคนเมาเว้าไปจั่งซี้นะครับ มันอาจสิลวงจั่งซี้
เกือบมัน
ขออนุโมทนาเด้อ
แต่นี้ต่อไปอย่าสิหัดเว้าอีกจักเทื่อ
เกือบมัน เด็กน้อย เกือบมันยก ใหญ่แล้ว เกือบมันยก
จำไว้
แต่บ่ถึงแม่น เกือบมันลงตีบแม่
จำไว้ <laughs> ต่อไป แต่นี้ต่อไปอย่าเว้าจักเทื่อ เว้า
กินหยังก็ว่ากิน